สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาจองที่พักกันค่ะ น้ำจะไปกรุงเทพนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครจะหาที่พักในกรุงเทพที่ราคาถูกๆก็ search ว่ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้น้ำจะระบุเข้าไปเลยว่าเมืองที่เราจะไปแถวที่เราจะไปคือย่านอโศกนะคะ น้ำก็จะติ๊กเข้าไปว่าอโศก เลือกวันที่นะคะ วันที่ที่น้ำจะไปก็ตามนี้เลยค่ะ วันที่ 23 นะคะ ไปวันเดียว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหนเนาะ น้ำก็จะจองวันเดียวไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่าน้ำจะค้างต่อที่นั่นนะคะ น้ำก็จะค่อยแจ้งกับที่ทางโรงแรมทีหลังนะคะ ตอนนี้ขอบุ๊กไว้ 1 คืนก่อนเนาะ จำนวนห้อง 1 ห้องผู้ใหญ่ 1 คนนะคะ เพราะว่าเราไปแค่คนเดียว แล้วก็กดฟีดขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นโรงแรมต่างๆมากมายเลยนะคะ ข้างบนมีฟีดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้แบบว่ามีสระว่ายน้ำหรือว่ามีที่จอดรถมีที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็กดที่อย่างนี้เลยค่ะ ที่จอดรถใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆมีรถ หรือว่าเพื่อนๆไม่มีรถอยากได้สระว่ายน้ำก็ติ๊กสระว่ายน้ำประมาณนี้ค่ะ น้ำก็จะทำให้ดูเนาะ แต่ว่าของน้ำต้องการมีที่ที่สนใจอยู่แล้วนะคะ น้ำก็จะเอาตัวสระว่ายน้ำออกเนาะ เพราะว่ามันเกินความจำเป็นนะคะ แพง อย่างนี้นะคะ น้ำก็จะกดมาที่แผนที่ค่ะ ที่ที่น้ำจะไปเนี่ยนะคะ ย่านอโศกแถวใกล้ๆ BTS เลยค่ะ น้ำต้องการที่จะนั่ง BTS ที่ง่ายที่สุดสะดวกที่สุด น้ำก็จะเอาราคาที่ถูกด้วยนะคะ อันไหนถูกคือเราเอาวันนั้นเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ BTS อโศกนี่คือแยกอโศกนะคะทุกคน นี่นะคะ BTS อโศกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรอะ Terminal ใช่ไหม ฝั่งนี้คือ Terminal 21 นี่นะคะ ตรงนี้คือสิ่งตรงที่น้ำจะไปนะคะ ถูกที่สุด จริงๆน้ำมีธุระที่โรงแรมนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำมีธุระที่โรงแรมนี้ก็คือมันแพงไง เรามีงบแค่นี้เราก็เอา600ก่อนใช่ไหม ถ้าเราจ่ายที่นี่ 1 คืนตั้ง 1,400 ใช่ไหม บวกค่าภาษีค่านู่นค่านี่ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราอยู่ได้2คืน ใช่ไหมคะ ราคาก็ยังเหลือเงินมากกว่าที่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้น้ำก็เลยเอาโรงแรมใกล้เคียง นี่ค่ะ Red Planet เราก็กดมาดูรูปว่าโอเคไหม สะอาดสะอ้านพอไหม ประมาณนี้สิ่งอำนวยความสะดวกมีประมาณไหน ก็โอเคก็เป็นห้องพักทั่วไปแหละค่ะ มีครบ มีอะไรอะตู้เย็นไหม ไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรบ้าง ก็มีทีวี มีกระจก กระจกบานใหญ่นะเนี่ย โอเค ข้างล่างมีที่ให้ซื้อของทาเล่นกระจอกกระแจ๊บ เนี่ยค่ะ โรงแรมก็สีแดงแบบนี้เลยหาง่ายๆแน่ๆเลยค่ะ แต่ว่าถนนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแคบๆเนาะน้ำใช้ Google เข้าไปดูตรงถนนทางเดินแล้วค่ะ แต่ว่าเดินเข้าไปไม่ลึกมันแค่100 เมตรอะก็เลยโอเคสะดวกแล้วก็ใกล้กับ BTS เนาะเราจะไม่ได้เสียเงินหลายครั้งนะคะ ถ้าเราเลือกโรงแรมที่ห่างออกไปอย่างเงี้ยเราก็จะใช้บริการพี่วินเนี่ยมันก็จะเสียแพงนะคะ น้ำเคยอยู่แถวอโศกมาก่อนนี่คือขั้นต่ำนี่คือแบบแพงอะแพง ยิ่งวินที่อยู่ตรงแยกอโศกเลยอะค่ะ แพง แต่ว่าถ้าเป็นในซอยก็ถูกออกไปประมาณนี้ค่ะ เข้าเรื่องค่ะ จองเลยค่ะ นี่นะคะ กดมาที่เลือกห้องพักนะคะ ห้องพักจะมีหลายราคามากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต่ำสุด 603 บาท แต่ว่าเหมือนว่าเราจะต้องจ่ายตัวนี้ทันทีข้อเสนอมันก็จะต่างกันออกไป ถ้าสมมุติว่าเราสามารถยกเลิกได้หรือว่าอย่างตัวนี้เนาะมันก็ 728 บาทใช่ไหมแพงกว่าตัวนี้ แต่ว่าห้องคือ standard room เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็กดเข้ามาดูรูปภาพเนาะอย่างนี้ อันเนี้ยที่ถูกที่สุดใช่ไหมน้ำจะให้ดูรูปภาพนะคะ ก็คือประมาณนี้ ก็รูปเหมือนกันรูปเดียวกัน ขนาดห้องเท่าไหร่อะขนาด 14 ตารางเมตรใช่ไหม แล้วก็กดมาดูตัวนี้ ก็เป็น standard room double standard double room เหมือนกันค่ะ ขนาดห้อง 14 ตารางเมตรเหมือนกันเห็นไหมคะเพื่อนๆ ราคาต่างกันเพราะอะไร เพราะว่ามันมีเงื่อนไขข้อเสนอที่ว่าสามารถยกเลิกได้ หรือว่ามีเงินคืนทีหลังมีอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอันตัวเนี้ยถ้าเรายังไม่จ่ายเลย เราก็จะจองเป็นราคานี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา confirm แล้วว่าเราจะไปอะค่ะ confirm แล้วว่าแน่ๆชัวร์แน่ๆเราก็จ่ายถูกลงใช่ไหมถูกได้ แต่ว่าถ้าอะไรที่เรายังไม่แน่นอนเราก็จะจ่ายแพงกว่าแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีแพงขึ้นมาเรื่อยๆเลย อันนี้ตัวนี้ข้อเสนอของเขายกเลิกการจองฟรีก่อนวันที่ 19 เนี่ยค่ะ ก็คือเลื่อนได้ปรับเปลี่ยนได้ มันก็จะแพงขึ้นมาอีก นี่แพงสุดของที่นี่ใช่ไหม มีโค้ดส่วนลดให้ เคยใช้ไปหรือยังอะจำไม่ได้ <laughs> มีเนี่ยก็เป็นขนาดห้องเท่ากันอย่างกดมาตรงนี้ ก็จะเป็นขนาด 14 เห็นไหม14 เท่ากันเลยนะคะ รูปภาพก็เป็นรูปภาพห้องพักแบบเดียวกัน ประมาณนี้เห็นไหม ก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหน ชัวร์หรือยัง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดู อันนี้ก็ standard อีก ก็ห้องพักขนาดเท่ากันเลยนะ โรงแรมนี้น่าจะมีขนาดเดียวนะคะ นี่ก็เลื่อนลงมา แต่ว่าถ้ามันมีขนาดอื่นลงมาข้างล่างมันจะมีบอกว่าอันนี้เห็นไหม14 ตารางเมตร ลงมาอีกปุ๊บ มันก็จะมีขนาดอื่นอะไรบอกเรา หรือว่าเป็นประเภทแยกว่าเตียงเดี่ยวเตียงคู่อะไรก็ว่าไป ซึ่ง โรงแรมนี้มีขนาดห้องเท่ากัน ซึ่งเราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว เราเอาถูกที่สุด เรา confirm แล้ว เราจองตั๋วเครื่องบินแล้ว ยังไงเราก็ต้องได้ไปนะคะ จัดเลย ส่งคำขอจอง เมื่อกี้อัดไปแล้วลืมเปิดไมค์นะคะ รายละเอียดมันก็จะมีวันที่เราก็อย่าลืมมา recheck นะคะ โอเค วันที่ 23 โอเค ถูกต้องนะคะ ขนาดห้องมาตรฐานเตียงใหญ่ ซึ่งเราก็ไม่แคร์ว่าจะเตียงใหญ่เตียงเล็กอะไร เพราะว่าเราไปคนเดียว แต่ถ้าใคร มีเด็กไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากมาเปลี่ยนขนาดห้องก็มาเลือกได้นะคะ หรือว่าแจ้งที่ front ก็ได้ แบบว่าแยกเป็น2เตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคารวมเห็นไหมคะว่าเพื่อนๆมันเพิ่มขึ้นมาตั้ง100กว่าบาทนะคะ กดเข้ามาดูมันคือราคาของภาษีและค่าธรรมเนียมนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเค ในราคาห้องพักราคา700บาท ถ้าเราไปพักอีกที่หนึ่งอ่ะที่อยู่ข้างๆกันที่น้ำจะไปอ่ะก็คือ 1,400 ใช่ไหมค่าธรรมเนียมอีกสมมติว่าค่าธรรมเนียมอีก100ก็ 1,500 น้ำจะอยู่โรงแรมนี้ได้2คืนนะคะ ก็คิดง่ายๆแบบนี้เลย แต่ว่าตรงนั้นเขามีอะไรอ่ะแบบ หรูๆมีห้องอาหาร มี สระว่ายน้ำมีอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ขอพักโรงแรมใกล้เคียงแล้วกันนะคะ ปกติอันนี้มันจะไม่ให้กรอกนะคะ ตัวนี้คือแนะนำตัวกับเจ้าของที่พักและบอกเหตุผลว่าทำไมถึงสนใจที่นี่ อันนี้เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะ แต่ว่านี่นะคะ อันนี้ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยจองมันจะให้ใส่ชื่อผู้เข้าพักนะคะ หรือว่าถ้าจองให้คนอื่นก็กดลงมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ขอปิดไว้ก่อน ฉันไม่ได้จองให้คนอื่นอะกดกลับยังไงเนี่ย ฮะ เธอ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค นับใหม่ นับเวลาใหม่ อันนี้น้ำก็จะใส่ชื่อน้ำไว้แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยจอง มันก็จะให้ใส่ชื่อเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ ปึ๊บ อีเมลน้ำก็ใส่ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วมาอันต่อไปนะคะชำระเงิน ก็มันจะให้กรอกรายละเอียดการชำระเงิน ซึ่งตอนนี้น้ำผูกบัญชีเดบิต ก็คือบัตรเดบิตบัตร ATM ของเราธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่จะไม่เปิดให้ดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ เลขที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือเป็นเลขหน้าบัตรนะคะ เลขหน้าบัตร ATM อะค่ะ เลขเยอะๆอะนั่นแหละค่ะ ใส่ แล้วก็มันจะให้ใส่ ชื่อเจ้าของบัตรอะค่ะ น้ำก็จะใส่ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ เลข รหัสความปลอดภัยที่เป็นเลขที่อยู่3ตัวที่อยู่หลังบัตรอะค่ะ นั่นแหละเลข3ตัวตรงนั้น เวลาเราจะจ่ายนะคะ แต่ว่าก็ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะทำไม ชื่อ เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเขียนเป็นภาษาไทยแล้วอ๋อไทยก็ไทย อ่ะชื่อตัวเองก็เขียนผิด BTS อโศกจริงๆบางที่มันไม่ได้ให้กรอกไง ตรงนี้เราก็ไม่เคยกรอกเหมือนกัน เขาให้กรอกเราก็เลยต้องกรอก ไม่ลองกดไปแล้วมันไม่ให้ผ่านนะคะ ก็กรอกไป ส่วนตรงนี้รับอีเมลไหมไม่ค่ะ อีเมลขยะเราเต็มแล้วนะคะ มันคืออีเมลโฆษณาโปรโมชั่นนะ ไม่เอา <laughs> ลงคำขอจอง เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยตัวอย่างกรอบตรงนี้เห็นไหมเพื่อนคะเพื่อนๆเนี่ยเลข3ตัวตรงเนี้ยเรา เวลาเราจ่ายเงินอ่ะ มันจะให้ใส่นะคะ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆจองครั้งแรกอ่ะ มันจะได้ใส่เลขเท่าไหร่ 15-16 ตัวก่อน แล้วค่อยมาใส่เลขความปลอดภัยตรงเนี้ยทีหลังนะคะ มันคือเลข เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลขรหัสความปลอดภัยอ่ะ ถ้าใครรู้เฉพาะเลขหน้าบัตรอย่างเงี้ย ถ้าไม่รู้เลขหลังบัตรก็คือไม่สามารถตัดเงินจากบัญชีเราได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะให้คนอื่นดูไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นความลับ ก็มีข้อความว่าเราตัดเงินสำเร็จเนาะ ขอบคุณอย่างยิ่ง โอเค ในอีก 10 นาทีท่านจะได้รับอีเมลพร้อมรายละเอียด หมายเลขการจองอะไรตืดๆๆมา ที่พักชื่อโรงแรม Red Planet กรุงเทพอโศก วันที่ โอเค ค่าธรรมเนียมประมาณนี้ อันนี้มันจะได้รับ Agoda Cap เนี่ยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ โอเค มันก็จะขึ้นมา ตรงนี้นะคะ อันนี้คือได้แล้วนะคะเพื่อนๆ มีเมลมาไหม นี่ไงคะ มีเมลมาแล้ว เห็นไหม นี่ วันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม ก็คือ 1 คืนใช่ไหม เข้า 23 ก็ต้องเช็คอินตอน 23 หลังบ่าย 2 เวลา วันที่ 24 เราก็ต้องออกประมาณก่อนเที่ยงอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นนโยบายประมาณนี้ ระยะเวลา 1 คืน ที่อยู่อะไรเขาก็จะบอกมา นี่คือถ้าสมมุติว่า อย่างถ้าน้ำบินไปถึงช่วงเช้าใช่ไหม จะไปถึงโรงแรมประมาณ 11 โมงอย่างเงี้ย เที่ยงอย่างเงี้ย อ้าว เรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว เราขอเข้าโรงแรมก่อนได้ไหม ว่าเขาพร้อมหรือยัง มีห้องพร้อมหรือยัง ก็คือขอเข้าเช็คอินก่อนเวลาแบบนี้ เราก็สามารถโทรไปตามเบอร์หมายเลขนี้ได้ หรือว่ามีปัญหาอะไรก็โทรไปตามหมายเลขที่เขาจะให้มาตามรายละเอียดการจองเนี่ยนะคะ อย่างนี้เราก็โทรไปก่อน ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้มันก็ยังขึ้นสีนี้อยู่นะคะ เขาบอกว่ารอ confirm ประมาณ อันนี้คือ Agoda เขา confirm มาแล้ว แต่ว่ารอที่โรงแรม confirm อีกทีก็คือเขาก็เลยจะขึ้นนี้สีส้มเนี่ย ถ้าผ่านก็คือจะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ไม่ มันเราเลือกราคาที่ถูกที่สุดเนาะ แต่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้ว โอเค ตื่นเต้นกับทริปนี้ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ทำไมเราตื่นเต้นจังเลย การเดินทางคนเดียวนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ น้ำพยายามทำคอนเทนต์ที่ว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้อะไรจากเรามากๆนะคะ เราพยายามที่แบบว่าเรามีอะไรเราก็จะมาแชร์ เพราะว่าหลายคนนะคะที่ว่าไม่รู้ น้ำก็จะมาแชร์เทคนิคให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นการจองโรงแรมค่ะ เดี๋ยวคลิปหลังๆจะมาจองเครื่องบินให้ดูนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ อันคือที่เราจองไปแล้วใช่ไหม <laughs> พูดไม่จบสักที อันที่เราจองไปแล้วอะเราจองไปแล้วเราลืมถ่ายนะคะ เราไม่ได้ถ่ายแล้วลืมคิดว่าตรงเนี้ยมันมีคนที่ยังไม่รู้ เพิ่งคุยกับเพื่อนไปนะคะ เพื่อนก็ มาขอคำแนะนำเนาะว่าเขาจองไม่เป็นฝากเราจองอะไรอย่างเงี้ยเราก็กำลังจะจองบุ๊กโรงแรมอยู่พอดี เราก็เลยขอทำคลิปซะเลยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ นอกจากจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนน้ำเอง ยังเป็นประโยชน์ให้คนอื่นๆที่เข้ามาชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่ทุกคนดูจบมาถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ